ศิลปะคือพื้นฐานของมนุษย์ เด็กเริ่มขีดเขียนเป็นตั้งแต่เริ่มเรียนรู้ภาษา เรียนรู้การสื่อสาร แต่ในระบบการศึกษาภาครัฐนั้น ครูศิลปะกลับเป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่ขาดแคลนครู ไม่มีการเสริมเพิ่มให้เด็กได้พัฒนาวิชาศิลปะอย่างถูกต้อง เด็กๆที่มีความสามารถด้านนี้จึงไม่มีการพัฒนาตัวเองเท่าที่ควรจะเป็น
สวัสดีครับ ผมนายวิษณุรัตน์มีบุญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านอาว ปัจจุบันนะครับบริหารงานโดยท่านสุดใจพานิชผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้น อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนเราไม่มีครูศิลปะนะครับมีมีครูดนตรีก็คือผมแล้วก็ครูนาฏศิลป์นะครับสองท่านในหมวดศิลปะ ครูศิลปะเมื่อก่อนเคยมีแต่ท่านท่านย้ายไป หลังจากท่านย้ายไปเราก็ยังไม่ได้ตำแหน่งกลับมา
ผมเคยมาทำค่ายที่นี่แล้วที่นี่ก็ครูเอ็มเขาก็บอกเขาไม่ถนัดที่จะสอนศิลปะนะครับเพราะเขาเป็นครูดนตรี เขาก็เลยว่าถ้าอยากให้ผมมาช่วยสอนอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของศิลปะให้เด็กได้ซึมซับเอากับความงามของศิลปะและการทำงานในแนวของการวาดภาพบ้างนะครับ ก็เลยดีใจที่ได้ได้มานะครับก็เป็นการมาช่วยเหลือกันและกัน
เราก็อยากให้มีครูศิลปะแต่สิ่งที่เราทำได้ณปัจจุบันก็คือไม่ให้เด็กเขาขาดหายจากสิ่งที่ วิชาที่เป็นความสุขวิชาที่ สามารถที่ ใครก็ได้เข้ามาแล้วทำแล้วก็ถ่ายทอดความสุขได้เด็กเขาก็มีความสุขนะครับก็ ตรงนี้ก็พยายาม ทั้งครูแล้วก็บุคลากร แล้วก็ผู้บริหารก็กำลังผลักดันในเรื่องของครูเฉพาะทางนะครับเข้ามาสอนโครงการค่ายทักษะวิชาการเพื่อที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับโดยการเรียนจาก
เอา
บุคลากรภายนอกนะครับก็คือการเรียนใน
ขาวค่อยๆขยับ จนกว่ามันจะได้เป็นสีม่วงที่เราชอบ
เรียกว่า ได้การ ใช้ปฏิบัติได้ใช้และปฏิบัติจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะก็ดีในเรื่องของทักษะอาชีพก็ดีหรือว่าในเรื่องของเทคโนโลยี
เพราะว่าเอาขาวใส่
เราก็จะมีการเชิญท่านวิทยากรที่มีความรู้ในด้านต่างๆเข้ามาอบรมให้กับนักเรียนของเราในทุกๆปีการศึกษานะครับ เด็กก็สามารถทำงานได้แล้วก็มีพื้นฐานที่เราจะได้นำไปใช้ในการสอนต่อยอดนะครับแล้วก็ไป เพิ่มเติม หลังจากที่ท่านวิทยากรกลับไปแล้วก็จะได้นำความรู้ตรงนี้มาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเป็นถือว่าได้เป็นพื้นฐานอย่างดีเลยครับ
นะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรบ้าง
มีคนเอาพู่กันแล้วก็ไปไว้ใต้อาคาร
เข้าค่ายศิลปะ
ครับ
ตรงก๊อกน้ำให้โอกาส
ได้เรียนเรื่องอะไรบ้างครับ
ไปเอากลับขึ้นมาเก็บที่เดิมไม่งั้นจะไปเปิดดูกล้องวงจรปิดนอกเรื่อง
ระบายสี ผสมสีแล้วก็
กลุ่มไหนที่เอาไป
ได้ความรู้แล้วก็ทักษะค่ะ
มาเรียนกับนวสอนศิลป์ครับ
วางขยะนะครับไว้ตรงนี้นะครับ
ได้ความคิดสร้างสรรค์และความรู้ครับ
ได้วาดภาพหลายๆอย่างครับ ได้ทั้ง ไล่สีครับ แล้วก็ ได้ผสมสีต่างๆครับ แล้วก็ได้ความรู้จาก คุณครูครับที่มาที่เป็นวิทยากรมาสอนครับวันนี้ครับ
นั่นนะครับเดี๋ยวมา ในในในห้องตัวเอง ห้องอะไรครับ สองครับบอกแล้วนะครับชิ้นงาน พวกสองวิ
สนุกมากค่ะ
กิจกรรมแบบนี้เราอยากให้มี จัดอีกไหมครับ
อยากค่ะ
ผลที่คาดว่าจะรับอย่างแรกเลยก็คือ ความสุนทรี และก็ประสบการณ์ ในชีวิต ของลูกนักเรียนนะครับของเด็กนักเรียน อย่างน้อย วันนี้เขาได้เปิดประสบการณ์ ได้เห็น สิ่งใหม่ๆ นะครับวันนี้แม้กระทั่งตัวครูเองก็แปลกใจว่าเด็กบางคนไม่เคยที่จะกล้าแสดงออกเลยไม่เคยที่จะวาดรูปเลยไม่เคย ที่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยแต่วันนี้เขามีผลงานเป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันได้ นั่นคือความสำเร็จมากที่สุดก็คือ เด็กเขาได้แสดงตัวตนของเขาเขาได้ทำในสิ่งที่ เขาอยากจะทำออกมาในผ่านผลงานของเขาก็ถือว่า ผลทั้งครั้งนี้ก็คือเกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนอย่างสูงสุดและก็ ตรงตามจุดประสงค์ของการจัดโครงการกิจกรรมครับ เสริมพลังบวก จากเวทีเล็กๆตรงนี้สู่การ ต่อไปถ้าเรามีบุคลากรที่เพียงพอมีเด็กนักเรียนที่มีความสามารถแล้วก็ฝึกฝนไปในระดับที่สูงขึ้นไปเราอาจจะมี การส่งไปแข่งอะไรต่อไปได้ในโอกาสต่อไปเมื่อเรามีความพร้อมตอนนี้ก็คือเป็นบันไดก้าวแรกเป็นพื้นฐานสำหรับโรงเรียนที่ขาดแคลนอย่างพวกเราครับผม